ตอนเล่านั่นโหคือ แม่นว่า นะบ่ ว่าลูกเล่าคือกันอยู่นะ โอ้ยเนี่ย
โอ้ย บ่กล้าได้ โอ้ย ลาวโว้บ่ได้มันเสียง
บ่ได้โว้บ่ ไปคนนึงบ่กล้านะ บ่ได้นั่นหรอกเฮ้ย จัง ไปคนนึงว่า เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
หรือเปล่า
บ่ได้ว่าทุกคนเลยเนาะ
เออ
เดียว
คนหูความก็บ่คือกัน คือไอ้เด้อ แล้วแต่
ว่าแต่ลูกบ่ได้ เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยวเบิดนั่นล่ะ เอ็ม
โน่น โน่น ที่บ้านเรามีเวท
เตามันยังร้อนอยู่ ตอนนี้เก็บถ่านอยู่ค่ะ ตอนนี้เตาฮ้อนอยู่
เอา มาเปิด มาเปิด
กลับบ้านดีกว่า เออ อย่าเพิ่งกลับ
อ่ะ เอ็มสังเกตละเด้
ทำอะไรดี
นั่นไปยืนรออยู่ตรงนู้น อยู่ตรงยายนู่น อยู่ในร่มนู่น ไปนั่งรออยู่ตรงนู้น ไปดูน้ำในโอ่งดิว่ามันจะเต็มหรือยัง เดี๋ยวมันล้นทิ้ง
ไปเอ็มไปปิดน้ำไป
อยากดินมาเนี่ยเลย
ยังกรุงเทพฯ ไม่ใช่จ้ะ
ออกไปตรงแล้ว
ทางกรุงเทพฯ ลงมาใส่ทางแท็กซี่
เก็บจอบนู่นนู่น เก็บจอบขึ้นหน่อย เดี๋ยวเดินไปเหยียบ เอาไปไว้บนไม้นู่น เอาปลายมันเข้าข้างใน
ถ่ายรูปคนนั้นนะ นี่ถ่ายออกเนาะ
อ้าว ถ่ายมองเฮ้ย มองกวยรอ
ลูกก็นู่นเอากระสอบมาใส่
เอ้ย จะแงดย่วง ให้มันเย็นก่อนจั่งค่อยใส่สอบ ลุงก็จะให้ใส่อย่างเดียวเลย
แล้วกระสอบอยู่ไหน แม่ แม่ ใส่กระสอบ
บ่ฮ้อนดอก
แต่ก็อย่าหามันติดอยู่
บ่ติดดอก
ตัวนั้นนี่เป็นยังไงตาเปล่านี่ ตัวไก่นี่